การดำเนินการ ที่ผมเปิดตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่า ในหลายครั้งที่ผ่านมามีสื่อบางสำนักที่นำเสนอข้อมูลที่คลาดเคลื่อน จากความเป็นจริงข้อมูลนี้ เป็นข้อมูลที่ยืนยันได้จาก การรับรองสามฝ่าย ที่นำไปสู่การ ช่วยเหลือเยียวยา นะครับเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลด้านความมั่นคงที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าจะต้องยึดถือตามข้อมูลนี้นะครับไม่เช่นนั้นแล้วตัวเลขมันก็จะผิดพลาด ซึ่งการใช้ความรุนแรงดังกล่าวนั้นนอกจากส่งผลกระทบต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนดังที่กล่าวแล้ว ยังส่งผลต่อทรัพย์สินส่งผลต่อ สภาพทางเศรษฐกิจส่งผลต่อ สภาพทางสังคม โดยเฉพาะในเรื่องของการทำลาย ความเป็นพหุวัฒนธรรมอันงดงามในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งพวกเราก็ทราบดีว่าสิ่งที่นำมาสู่การใช้ความรุนแรงในปัจจุบันนั้นมันมีปัจจัย เนี่ยมันมีเงื่อนไขที่นำมาสู่การใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเรื่อง เชื้อชาติ ชาติพันธุ์ เงื่อนไขเรื่องศาสนาเงื่อนไขเรื่องมาตุภูมิ และความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ ดังข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่ปรากฏในสื่อโซเชียล อย่างกว้างขวางในช่วงปัจจุบันเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการต่อกรณีของ ความพยายามที่จะบิดเบือนความเป็นมาทางประวัติศาสตร์หรือ การใช้ ประเด็นเรื่องอัตลักษณ์มาปลุกระดม ให้น้องๆเยาวชนลุกขึ้นมา ใช้ความรุนแรง เพราะฉะนั้นในการอบรมให้ความรู้ กับพวกเราทุกคนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอยู่หน้าแนว ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ทั้งนี้เพราะว่าเจตนาในการ บังคับใช้ มาชก มาถึงชกใหญ่และชกประเทศมาได้วัน โอเคนะ ตำรวจเอเชียสูงเราอยู่หน้าแนวตลอด ที่ในการปฏิบัติให้กับทางเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งในวันนี้ถือว่าเป็นการ อบรมสัมมนาให้เจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายได้มีความรู้พื้นฐาน ในเรื่องของกฎหมาย พิเศษทั้ง3ฉบับแล้วก็กฎหมายแนบท้ายกฎหมาย เพื่อความมั่นคงดังกล่าวที่สำคัญก็คือในเรื่องของการ มากำหนดแนวทางในการปฏิบัติของทางเจ้าที่ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับผมเอง ได้มีการเน้นย้ำเพิ่มเติมไปอีก2ประเด็นก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อม เพื่อรองรับการใช้กฎหมายพรบ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็พรบ ป้องกันการทรมานและบังคับให้สูญหาย ซึ่งขณะนี้เราได้มีการ เวิร์กช็อปมาหลายครั้งแล้วก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อกำหนดเป็นแนวทางในการปฏิบัติของทางเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้น เรามีความเชื่อมั่นนะครับว่าผลจากการสัมมนาครั้งนี้ เจ้าที่บางนายที่หมุนเวียนกันเข้ามาปฏิบัติงานใหม่ก็จะมีความรู้พื้นฐานเรื่องของกฎหมายความมั่นคง แล้วก็สามารถที่จะนำกฎหมายดังกล่าวไป สนับสนุนการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ 22 เดือนนี้นะครับก็คือพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและบังคับให้สูญหาย ซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายใหม่ของประเทศไทยก็ว่าได้ ตอนนี้เราเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมมาระยะหนึ่งแล้วนะครับได้มีการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายมาให้คำแนะนำที่สำคัญก็คือการกำหนดแนวทางในการปฏิบัติของทางเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่ถูกระบุไว้ในพรบฉบับนี้